อึ้งกระเทียมอินเดียทำจากปูน หลอกขายให้ลูกค้าเผยกลโกงใหม่ อดีตตำรวจยังโดนตุ๋นเลย สวัสดีครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นเรื่องจากทางอินเดียนะ ไม่แพ้จีนแล้วตอนนี้ หลังจากที่ผ่านมาก็พอจะรู้ว่าจีนนี่เขาชอบทำของปลอมนะ ก็ระวังอันตรายจากจีนกันเยอะพอสมควร แต่ล่าสุดนี้อินเดียไม่น้อยหน้าทำกระเทียมปลอม แล้วกระเทียมเนี่ยทำจากปูน ด้วยสาเหตุที่ว่าราคามันพุ่งสูงเกินไปครับ ขนาดอดีตตำรวจยังโดนหลอกเต็มๆเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวอะไรกับตำรวจนะ ตำรวจจะเชี่ยวชาญเรื่องกระเทียมหรือยังไง แต่เขาเขียนข่าวมาแบบนี้ จากเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศนะครับ เขาก็รายงานว่า เกิดเหตุน่าตกใจที่เกิดขึ้นในอินเดีย กรณีภรรยาของอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดนพ่อค้าชาวอินเดียเนี่ยแหละหลอกขายกระเทียมปลอมที่ทำจากปูนซีเมนต์ และในขณะนี้อินเดียก็กำลังเผชิญปัญหาของราคากระเทียมสดพุ่งสูงจนขาดตลาด ทำจากปูนซีเมนต์แล้วมันต้องใช้บล็อกอะไรแบบไหนเนี่ย แล้วเปลือกเขาจะทำยังไง นี่เขาไม่คิดเลยเหรอถ้าเกิดว่ามีลูกค้าแบบว่าอยากจะลองจับถูๆดูเปลือกข้างนอกก่อนที่หน้าร้าน บางทีแล้วอาจจะเป็นการขายแบบยัดไส้ก็ได้ ด้านนอกก็โชว์กระเทียมจริงไปก่อน แต่ว่าพอด้านในก็จะเป็นกระเทียมปลอมล้วนๆ แต่น้ำหนักกระเทียมจริงกับปูนซีเมนต์นี่ก็น่าจะพอๆกันแหละเนาะ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็เกิดขึ้นที่เมืองอโคลาในรัฐมหาราษฏระ ซึ่งตำรวจเขาก็ต้องปวดหัวกับพ่อค้าแม่ค้าเมื่อนางพาตีนะครับ ก็คนที่เป็นภรรยาตำรวจเนี่ยแหละเขาไปซื้อกระเทียม สองร้อยห้าสิบ กรัม จากพ่อค้าริมถนนคนหนึ่ง โอ้ ขายริมถนนด้วยนี่แปลว่าเขาขายปลีกนะเนี่ย ช่างไม่เกรงกลัวบาทากันบ้างเลยนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ซื้อเสร็จก็เอากลับมาที่บ้านไง ไม่ได้มีความสงสัยอะไรหรอก ก็แค่กระเทียมใครจะปลอมใช่ไหมตอนนั้นก็คิดแบบนี้แหละ พอกลับมาที่บ้านก็พยายามที่จะปอกกระเทียมแต่ปอกไม่ออกอะ่ะ ถูจนมือลอกยังไงมันก็ไม่ออกไม่หลุดจากกัน แกะไม่ออกเลย ก็เลยอะลองใช้มีดหั่นกระเทียมดู มีดแทบหัก โอ้โห นี่ดีนะที่มันไม่เข้ามือ ปรากฏว่ามันเป็นกระเทียมปลอมครับ ทำจากปูนซีเมนต์แล้วก็เคลือบผิวที่ด้านนอกเป็นแบบสีคล้ายๆกระเทียมนั่นแหละ โดยเอามาหล่อหรือปั้นเป็นรูปหัวกระเทียม ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นความต่างอยู่ก็คือ สีของกระเทียมปลอมเนี่ยมันจะดูเรืองแสงกว่านิดนึง คือสะท้อนแสงกว่ามันเงากว่า แต่นี่คือในกรณีที่วางของจริงกับของปลอมอยู่ใกล้ๆกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมวางรวมกันล้วนๆนี่คือมองยังไงก็ไม่ออกนะครับ คล้ายกันมากเลย ด้วยความตกใจครับ เธอก็เลยตรวจสอบกระเทียมที่ซื้อมาพบว่า ในถุงนั้นมีทั้งกระเทียมปลอมแล้วก็ปนมากับกระเทียมจริง จนเธอดูไม่ออกเลย เพราะว่าตอนที่ซื้อนี่ก็ไม่ได้จับดูทุกอัน แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะถูกหลอกลวงด้วยวิธีนี้ คือตอนนั้นมันยังไม่ได้มีข่าวเรื่องกระเทียมปลอมไง เพิ่งจะมาบูมนี้เอง สาเหตุมันก็มาจากอินเดียเนี่ยกำลังเผชิญกับราคาของสดในตลาดที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ กระเทียมสดมีราคาจากกิโลละ สามสิบห้า บาทนะ กลายมาเป็นกิโลละ หนึ่งร้อย บาท ก็คือเกือบ สาม เท่าตัวเลยทีเดียว แล้วกระเทียมเนี่ยมันก็คือวัตถุดิบประกอบอาหารพื้นฐานเลยครับของเอเชียส่วนมาก แทบทุกครัวเรือนนี่จะต้องมีกระเทียมติดบ้านไว้นะ โดยเฉพาะในอินเดียนี่ยิ่งหนักเลย เพราะว่าเขาเป็นแนวประเทศแห่งเครื่องเทศ นอกจากจะนำมาประกอบอาหารนำมาบดเป็นผงเครื่องเทศแล้วยังมีการกินสดกันด้วยอีก นอกจากนี้ไม่ได้มีแค่กระเทียมนะที่ปลอม แต่ยังมีเนย เนยเทียมที่เป็นของปลอมอีกด้วย บางคนก็เข้าใจว่าเนยเทียมก็มีอยู่แล้ว แต่นี่มันไม่ใช่เนยเทียมแบบที่ใช้กินได้นะครับ เป็นแบบเหมือนครีมอะไรสักอย่างแบบนั้นเลยอะไม่ใช่เนย ทีนี้พอมีเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้น ก็มีด็อกเตอร์ฮาริสารันครับ เขาเป็นแพทย์ที่ปรึกษาอาวุโส ก็ได้ออกมาแนะนำการตรวจสอบกระเทียมจริงว่ามันจะมีกลีบรูปร่างแบบไม่สม่ำเสมอนะ คือมันไม่สวยหรอก ส่วนเปลือกเนี่ยมันก็จะบางๆคล้ายกระดาษนะ เวลาที่เอามือถูมันจะลอกออกได้ง่าย ในขณะที่กระเทียมปลอมเนี่ยถึงจะมีกลีบรูปร่างไม่สม่ำเสมอ แต่ว่ามันจะมีผิวที่หนา เปลือกที่ร่อนออกยาก ถึงแม้ว่าจะพยายามเลียนแบบก็เหอะแต่เรื่องการเลียนแบบเปลือกเนี่ยมันยาก อีกทั้งกระเทียมจริงก็จะมีเนื้อแน่น เมื่อนำไปแช่ในน้ำมันก็จะจมน้ำต่างจากกระเทียมปลอมที่อาจจะลอยน้ำได้ เนื่องจากว่ามีส่วนผสมของสังเคราะห์ปูนซีเมนต์น่ะ เอาแต่ใครจะไปลองที่หน้าร้านได้ล่ะใช่ไหม จะให้เตรียมถังนงถังน้ำอะไรนี้ไปมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ ผมว่าดีสุดก็คงได้ใช้มือถู หรือจะให้ดีที่สุดก็คงต้องขู่พ่อค้าก่อนเลย บอกว่าจำหน้าได้นะ ถ่ายรูปหน้าตาไว้เลย ถ้าเกิดกลับบ้านไปแล้วเป็นของปลอมนะเดี๋ยวเจอกัน แต่บางทีแล้วตัวพ่อค้าขายปลีกเองเนี่ยเขาก็อาจจะโดนหลอกมาอีกทอดหนึ่งก็เป็นไปได้นะ คือต้องโทษคนที่ผลิตมาต้นกำเนิดเลยอะขายส่ง แล้วดอกเตอร์ฮาริสารันเขาก็บอกว่าถ้าดูจากมุมมองด้านสุขภาพ กระเทียมปลอมนั้นมีความเสี่ยงอย่างมาก มักจะมีสารสังเคราะห์หรือสารเคมีอันตราย ที่อาจทำให้เกิดปัญหาในการย่อยอาหาร อาการแพ้หรือพิษในระยะยาวได้ เอาถ้าเห็นว่าเป็นปูนแล้วใครมันจะไปพยายามกินกันล่ะเนี่ย ดอกเตอร์ฮาริสารันนี่ก็แปลกคนเนาะ มาดูทางด้านความเห็นครับ ไม่ใช่คนไทยต่างชาติล้วนๆ แต่ส่วนมากเป็นอินเดีย คนแรกเขาบอกว่า ศิลปินในประเทศของเราเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องมอบรางวัลสถาปัตยกรรมยอดเยี่ยมให้กับพวกเขา คนต่อมาก็ความรักชาตินี้มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการพัฒนาประเทศของเรา รัฐบาลอินเดียควรให้ปริญญาเอกแก่พวกเขาเพื่อเป็นเกียรติแก่ความคิดและความทุ่มเท ประเทศกำลังก้าวไปข้างหน้าอินเดียจงเจริญ ดูๆแล้วก็เป็นแนวประชดประชันคนในประเทศตัวเองนั่นแหละ แต่ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้น่ะก็มีกระเทียมปลอมมาเหมือนกันแต่ว่ามาจากจีนนะ ในตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรกระเทียมปลอมจากจีน เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดังนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มาถึงประเทศไทย ก็น่าจะขายเฉพาะในจีนแหละกระเทียมปลอมจีน อ่ะคนต่อมาเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยากทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะ นี่คือสถานการณ์สุดท้ายเราต้องกินดินกินปูน มันคือไอเดียที่ดีสำหรับคนอินเดียที่ไม่ได้ทำเกษตรกรรม แต่เป็นการใช้แรงงานทำแทน คนต่อมาก็บอกว่าขนาดใช้ปูนซีเมนต์ทำกระเทียมปลอม ก็ยังมีการใช้ปูนซีเมนต์แบบเจือจางและผสมอย่างอื่นเข้าไปแทน ก็คือจะประหยัดไปถึงไหนนะ จะใช้ปูนซีเมนต์ก็ใช้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปซะอีก แล้วก็มีคนพูดเกี่ยวกับรัฐบาลของอินเดียด้วย เขาบอกว่าเพราะว่าเป็นรัฐบาลจอมปลอมไง ของปลอมมันก็เลยเพิ่มขึ้นมา อันนี้เราจะไม่เจาะลึกนะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานการณ์ในประเทศเขาไม่ยุ่งเรื่องการเมือง หลายๆคนก็ประมาณว่าอินเดียกำลังพัฒนาไปในทางที่ถูกต้อง เพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการทำอาหารแบบ เรียกว่าเป็นอาหารประยุกต์อาหารทดแทนอะไรแบบนี้นะ อย่างเช่นการเอาผักมาทำเนื้อ ส่วนของอินเดียก็นี่เลยเอาปูนมาทำกระเทียม แต่ของจีนนี่ก็น่าจะหนักกว่า เพราะว่าส่วนมากนี้จะประกอบไปด้วยพลาสติกกับกาวนะครับ คืออย่างเช่นเมล็ดข้าวนะเขายังใช้พลาสติกทำกันได้เลย พลาสติกผสมกาวใช้หุงได้ อย่างโหดนะ แล้วตอนนั้นเป็นข้าวสีเขียวอะไรไม่รู้ที่คนจีนเขานิยมกินกัน พอหุงมากินปุ๊บ ก็รู้แล้วแหละว่าเฮ้ยมันเป็นข้าวปลอมนะ แต่ก็ลองกินดูก็กลายเป็นว่าเออมันก็พอกินได้อยู่ แต่จะกินเข้าไปทำไมล่ะพลาสติกทั้งนั้น ไปถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่อะไรนี่จีนก็ทำมาแล้วไข่ปลอมอย่างนี้ เพราะงั้นถ้าเกิดจะเอามาเปรียบเทียบจริงๆนะครับ ของอินเดียนะทำเป็นของปลอมแต่ว่าไม่สามารถกินได้ แต่ของจีนนี่คือทำเป็นของปลอมแล้วก็คือกินเข้าไปแล้วถึงจะรู้ว่าปลอม ใครบาปกว่ากันละทีนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ